เปิ้นยินข่าวว่าโรคโควิดจะมานี่กลัวที่จะรับหอนออกบ้านออกจองไปที่ไหน จะไปอาหารลูกก่อนได้ไปไปตั้งแต่กำได้ไปกลัว
เนื่องจากเรามีผู้สูงอายุนะครับจำนวนผู้สูงอายุที่ต้องดูแล เยอะ เราจะมีมาตรการในการป้องกันซึ่งค่อนข้างจะ ต้องควบคุมในการดูแลผู้สูงอายุเป็นพิเศษนะครับ ด้าน อื่นๆเช่นการจะมีระบบของการตรวจเช็คสุขภาพทางอสม.ซึ่งมีเป็นประจำอยู่แล้วและการเข้าถึงในการทำความเข้าใจ กับผู้สูงอายุ ในเรื่อง ของโควิด -19 ซึ่งเราต้องให้ความ รู้และก็ให้ความ ดูแลเป็นพิเศษ